นมัสการค่ะปู่
เจริญพรเจริญพร
ค่ะอู้ยเป็นไดเนาะปู่ไปไสมาคือหนูมาถามแต่เที่ยงๆบ่ายๆพุ่นไหมค่ะ
เพราะมัน มีธุระเมื่อวานก็ไปลงอุโบสถก็บ่ได้อยู่
อ๋อค่ะ
มามื้อนี้ก็ออกไปมีญาติมาแตะบ้านนี่ก็มาแตะกรุงเทพมาบ้านก็ได้ออกไปเรียนนำเพิ่น
โอ้ ค่ะ
ออกเมื่อ ส่องเบิ่ง หม้องอยู่หม้องเซาโอ้ยไปเบิ่งปลวกขึ้นหลายโพด บ่มีผู้อยู่
<laughs> บ่ปวกขึ้นหยังค่ะปวกขึ้นบ้าน
ปลวกขึ้น บ้าน
โอ้
หม้องพักหม้องเซาหั่นน่ะ
โอ้บ่มีผู้อยู่เลยบ่ค่ะ
บ่มีแหล้ว
โอ้
เพิ่นก็ฮอดแต่มาจากกรุงเทพคือกันเพิ่นก็อยู่บ้านเพิ่น
โอ้
หม้องผู้ พักผู้เซาเพิ่นก็บ่มีผู้อยู่ผู้เบิ่งให้
ค่ะ
ก็เลยไปเมี้ยนมามื้อนี้
อ๋อ ลูกหลานจั่งซี้บ่ค่ะมาน่ะ
พี่สาวผู้อ้ยู่นำเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นก็บ่ได้อยู่เรือน
โอ ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็บ่ได้อยู่เพิ่นไปอยู่กรุงเทพไปเลี้ยงหลาน
โอ
เลี้ยงหลานอยู่กรุงเท้พ
ค่ะ
ปู่ก็เลย ว่าเพิ่นมาก็เลย ไปหาเพิ่นเบิ่งว่าซั่นดอกไปจั่งใดไปถามข่าวถามคราวเบิ่ง
อ๋อค่ะฝันดีบ่ปู่ฝันเนี่ยโค้งสุดท้ายแล้วเดะใกล้สิฮอดมื้อแล้วเดะมื้ออื่นนี่เดะค่ะ
โค้งสุดท้ายก็เคยอันนี้ไว้อยู่เนาะไอ้นัด FC ไว้อยู่ว่าเดี๋ยวสิมาวันให้โค้งสุดท้าย
ค่ะ
แล้วก็ กับเลขสองตัวล่าง
โอ้แต่ก่อนนี่บ่ทันได้ให้ล่างนี่เนาะค่ะเนาะ
ยั ง
โอ้ค่ะบัดนี้มื้อนี้ปู่สิให้ล่าง
ตอน ทุกคนบ่ทันได้เน้นว่าล่างบ่ทันได้เน้นนะ
โอ้ค่ะฝันอยู่บ่ค่ะ
ฝันอยู่
โอ้ค่ะฝันว่าจั่งใดค่ะเว้าให้ฟังหน่อยค่ะ
เรื่องนี้ ตอนฝันน่ะมัน ที่เห็นน่ะ ปู่ เห็นคนยืนซ่องให้ ยืนซ่องแดงๆให้ ยืนซ่องมา ยังจะยืนซ่องมาให้กันเนาะว่าคือซ่องคือส่งคือซ่องกาแฟ เบิ่ง เอาเบิ่งบ่มีเลข เอ๊ะมันคือบ่มีเลขเนาะว่า บัดนี้ มายามมื้อเช้ามาแกงมายามมื้อเช้านี่ ปู่เลยคาใจว่าเลขตัวนี้มันเป็นจั่งใดมาคนมายื่นให้บ่มีแนวนี้
ค่ะ
ก็เลย ได้ไปลงอุโบสถ
ค่ะ
ไปลงอุโบสถบัดนี้ ก็เลยไปกราบพระประธานเพิ่น ไปจุดธูปไขให้แหน่นะไขปริศนาให้แหน่นะว่าซั่นดอกมันเป็นจั่งใดในความ
ค่ะ
ฝันในความเห็นนี่มันคือบ่มีเลขมาให้ว่าซั่น ยังเลขสิออก FC เขาเอาก็ท่าอยู่ว่าซั่นซอยโพดซอยไปนะพาเฮ็ดพาสร้างนี่ถอนว่า
ค่ะ
ไปเบิ่งธูปนำพระประธานเพิ่นก็ได้ เลขมา
ค่ะ
คันว่าเป็นเลข4ตัวบ่แม่นมันเป็นเลข2คู่ บัดนี้
ค่ะ
เป็นเลขอยู่2คู่
ยูทูบแม่นบ่ค่ะ
ในธูปปกติเลขธูปมันจะออกแค่3ตัวเนาะบ่หลายเนาะ
อ๋อ ค่ะ
หรือจั่งใดปู่ก็บ่ได้สังเกตเนี่ยแต่จุดธูปอันเดียวเนาะ
ค่ะ
มันเป็นเลขมา2คู่บัดนี้
เป็นเลขสองคู่ <laughs> มันเป็นไดเป็นเลขสองคู่ปู่
เป็นเลขสองคู่ มันเป็นสองคู่แล้ว
<laughs>
ก็มันเป็นคู่เดียวก็สองตัวมันเป็นสามตัวก็เป็นเลขสามตัวนี่เป็นเลขสี่ตัวคู่หรือว่ามันเป็นเลขสองคู่
ค่ะ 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 ตะกี้นี่คันยามปู่ลงอุโบสถสิเห็นขึ้นนำพระนำหยังสิเดะเนาะ
แม่นแม่นแม่นเห็นขึ้นมา
บัดนี้อยู่นำพระพุทธรูปบ่เห็นแม่นบ่ค่ะงวด
บ่เห็น
โอ้บ่มี
บ่เห็นบ่มี
ค่ะบัดนี้มันขึ้นนำธูปบ่ค่ะ
ขึ้นน้ำธูป
อ๋อค่ะ
ขึ้นน้ำธูป
ค่ะ
แล้วอุโบสถหม่องนี้เพิ่นเคยให้แม่นอยู่
ค่ะ
เพราะว่าได้มางวดได้มากูจะแม่นบ่ออกไทยมันออกลาวปรับโลด
ค่ะ
FC ติดตามเอา
ค่ะ จุดธูปเมื่อเหิงค่ะปู่
จุดเมื่อวานนี่แหละลงอุโบสถแล้ววันพระ
โอ้วันพระเนาะค่ะ
วันพระลงอุโบสถแล้ว
ค่ะ
พาไปจุดธูปเบิ่งกันนะว่าไปไข
ค่ะ
ปริศนาเบิ่งปริศนามันเด็กมันของใจอยู่
ค่ะ ค่ะ ตั้งแต่ตองวดปู่ให้อันนี้มานี่เนาะให้วิ่ง 6เนาะค่ะ
อ้าวอะไร งาน
ค่ะ แล้วก็สิให้6006เนาะค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นมากะ ตอนกลางโค้งนี่ปู่สิให้สามตัวเนาะ
มาสามตัว
สามตัวนี่ ให้756นี่เนาะแม่นบ่ค่ะ
756 756กับ19
756กับ759นี่เนาะแม่นบ่ค่ะอันนี้เป็นเลขหยังก่อนค่ะ
แม่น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 
เลขสมาธิ
เลขบน
โอ้เลขจงกรม
เลขสมาธิเลขตัวนี้เลขสมาธิเลขเห็น
โอ้ค่ะ
เลขนั่งได้
ค่ะ อันนี้คือเลขสมาธิเนาะ
เรื่องนี้เลขนั่ง แม่น
แล้วก็มีสองตัวมี
เลขสมาธิ แม่นี่หรอกเขาจะมาบอกมาอื่นบอกแม่นอยู่
ค่ะ แล้วก็บ่ย้ำบ่สมาธิมื้อ
บ่
วันพระบ่ย้ำเลยบ่ค่ะ
ย้ำแล้ว บ่
โอ
ได้ย้ำวันพระบ่ได้ย้ำ
้ ค่ะ เลขในสมาธิสองตัวมัน59เนาะ กัน 09นี่เนาะที่ปู่ให้ไว้เนาะค่ะ
59 กัน 09ให้แม่น
ค่ะ บัดนี้โค้งสุดท้ายคือเมื่อวานนี้ไปลงอุโบสถ แล้วก็ไปขอพรเนาะ
ลงอุโบสถ แม่นขอพรอยู่อุโบสถล่ะขอเพิ่นเบิ่ง
ค่ะ
ไปนั่งเพ่งว่าเอาลองพิจารณาไว้นะว่ามัน บ่ทันมีเลขล่างให้โยมใส่เด้อว่า
ค่ะ
โยมลองเสี่ยงทายเบิ่งว่า
ค่ะ
พอดีปู่ก็ได้ไปได้เลขมานี่ล่ะ ก็เห็นเลขขึ้นมาจุดธูปเบิ่งแล้ว มันก็แปลอยู่ในธูป พ่อนั่งสมาธิถานั่งสมาธิถาพ่อสมาพอควรแล้วก็ได้ลุกขึ้นเบิ่ง
ค่ะ
ไปสังเกตเบิ่ง พอเบิ่งแล้วมันก็ล้มปั๊บโลด
โอ้ธูปก็ล่มบ่ค่ะ
ล้มเลยเมื่อพอเบิ่งแล้วธูปล้มหายไปเลย
เอ้า อ๋อปกตินี่คันไอ้ปู่ลงอุโบสถนี่เฮ้ยคือทั่วไปที่ลงอุโบสถนี่ เขาไปสวดหรือเขาไปนั่ง
สวด
โอ้สวดบ่ค่ะ โอ้หลังจากที่สวดแล้วแล้วปู่ก็มานั่งสมาธิอีกเทื่อหนึ่งอ๋อค่ะ
แล้ว นั่งต่อ เขาก็มาหาอันตัวนี้ต่อ
ค่ะ
มาขอโชคขอลาภนำ
ขอพรนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นี่แหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่น
ค่ะ
เพื่อ
อ๋อ
มันเป็นแนวทางให้ญาติโยมพอได้เฮ็ดได้สร้างว่าซั่นดอก
ค่ะ ค่ะ เคยจุดจักเที่ยบ่ค่ะปู่แบบหลังจากที่
ปู่บ่ค่อยจุดธูป
โอ้ค่ะ
บ่ค่อย
มีแต่เห็นเอาเองบ่ค่ะ
มีแต่เห็นส่วนมากปู่บ่ค่อยจุดธูปนะ
ค่ะ
คันจุดก็คันยามจุดก็ ยามไปจุดนำเพิ่นก็เข้าอยู่ แต่ว่ามัน คือว่ามันคนบ่ถนัดเนาะ
ค่ะ
เพราะว่า เลขจุดธูปนี่หาลางเทื่อมันก็ ปู่ก็บ่รู้ว่าเขาเฮ็ดมาแบบใดมันคือเขาเขียนมาแต่ว่าปู่เฮาสิจับถึงก็ซ้ำเสียงท้ายซ้ำเสียงซี่นะเสียงเซียมซี่ปู่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เทื่อคันมันดวงสมพงษ์กันมันก็แม่นมับแล้วล่ะมันก็แม่นอยู่ดอกก็ถืออยู่
ค่ะ
แต่ว่าคือจั่งเฮานั่งสมาธิเฮาเห็นนี่มันเป็นระลึกเห็นมันเป็นแนมเห็นมันเป็น จิตบริสุทธิ์กว่ากัน
ค่ะ
ส่วนมากคันจิตบริสุทธิ์แล้วมันจะพลาดยาก
ค่ะ
มันเป็นของเลขเทวดาเพิ่นให้มา
ค่ะ
แต่ว่าคันเฮา ระหว่างฝันคือกันระหว่างฝันกับนั่งนี่ ฝันสู้นั่งบ่ได้
ค่ะ
นอนฝันมันจิตออกจากร่าง
อ๋อ
คันนั่งนี่ มันจิตอยู่กับร่าง
ค่ะ
เพียงแต่ เฮานิมิตได้เท่านั้นเองนิมิตเห็น
ค่ะ
จิตเฮาสิอยู่กับร่างคันเฮานอนฝันนี่มันเป็นการนอนหลับจิตออกจากร่างแล้วมันก็
ค่ะ
คนนอนหลับกับคนนอนตาย จิตบ่อยู่นำร่างมีแต่หายใจซื่อแต่ว่าคันนั่งสมาธิเทิงจิตอยู่นำร่าง
ค่ะ
หายใจพร้อม นี่ตัวมั่นใจกันคือ ก็ลองเสียงเลขตัวให้สุดก้อนละเลขไอ้ ข้างบนปู่ว่าเป็นข้างบนน่ะซุมนั่นล่ะ
ค่ะ
ที่แม่นนี่ดอก
มั่นใจตัวใดคะปู่เลขสามตัวไหมคะ
สามตัวบ่ สามตัว มันสิมีอยู่ ไอ้7แต่795แม่นบ่
759กับ 756เนี่ยปู่มั่นใจตัวใดค่ะ
7 759กับ 756เนาะ
ค่ะ ปู่คิดว่ามั่นใจตัวใด
756มัน6กับ9มันตัวเดียวกัน
ค่ะ
แต่ว่าสองตัว ตัดใส่รถตัดใส่75 57รถ
7557บ่
แม่น ปู่ว่ามันมากครับ แต่ว่าสามตัวให้โยมจับเอาซ้ำนั่นล่ะ
ค่ะ
มัน6กับ9มันตัวเดียวกันนั่นนะสิว่าหมุนซับอยู่นี่
ค่ะ7557เนาะค่ะ
แม่น
ค่ะ แต่ว่าข้างล่างนี่ให้ตัวไหนก่อนยังคันบอกอยู่เลขธูปแม่ปู่
ข้างล่างนั่นเห็นบ่
ลืมแล้วเห็นบ่
ข้างล่างมันเป็นเลข73
73บ่ค่ะ
73 73กับ07
07กับ73
แม่นเป็นเลขสองคู่
มันเป็นเลขสองคู่คันเฮาสิเอาเป็นสามโตได้บ่
แล้วก็ คันตี เป็นสามตัวเอา307 703เป็นไง
คันสามโตบ่ค่ะ
แม่นคันตีเป็นเลขคันสิเล่นเลขสามตัวก็เอาขึ้นมาเล่นบนนะ
ค่ะ
เอาเป็น703
ค่ะ
3 307นี่ละเพราะว่าเลขมันมีซ้ำนี่
ค่ะ ค่ะ
เลขมัน73กับ70ไหมมันเป็นสองคู่อยู่
ค่ะ ค่ะ
แต่ส่วนมากผู้ว่ากันเลขไปเอาในโบสถ์มันชอบออกข้างล่าง
ก็สิคือเก่าตัวปู073เนาะ
มันมีตรงตัวเก่าบ่มันมีตรงสมัยก่อนอยู่บ่
บ่ค่ะ มี
ใกล้ๆเคียงกันนั่นบ่
ค่ะกะ
บ่หนีอย่างนี้หรอกอยู่แถวๆนี้ล่ะเลข
ค่ะ
คิดว่าซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ
ก็ให้ญาติโยมกันตัวไหนมันตรงกันตัวไหนมัก ได้เลขดังเลขเด่นเท่าไหร่มากมันตรงกันก็จับเล่นเอา
ค่ะ
คือว่าก็บ่อยากให้เล่นซ่าเล่นซ่าไปหรอกมัน
ค่ะ
บ่ได้ทุน
ค่ะ
ลอตเตอรี่ใบหนึ่งก็กูมือเขาบ่ขายไปละร้อยซำเด้
ค่ะค่ะ ก็คือข้างล่างนี่คือฟันให้แล้ว73เนาะปูเนาะ
เอาซั่นล่ะ
ค่ะ
73
ค่ะ อ๋อบาด
เพิ่นพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ เนี่ย พัดลม ค่ะโค้งสุดท้ายของปู่บุญเนาะค่ะเลขต่องวดเพิ่นให้มา วิ่ง6เนาะค่ะ เพิ่นจับคู่ให้มี60 06แล้วก็ เพิ่นสมาธิได้จงกรมนะเพิ่นเดินจงกรม จงกรมกับสมาธิอันเดียวกันตอนนั้นที่ว่าย่างจงกรมแม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
ค่ะ เพิ่นให้756ค่ะแล้วแต่ว่าเพิ่นว่า6กับ9มันตัวเดียวกันเพิ่นได้ให้อีก ชุดหนึ่งแล้วค่ะ5โอ้ย759แล้วก็ถ้าสองตัวก็เป็น75แล้วก็59เนาะปูเนาะ
แม่น
ค่ะส่วนโค้งสุดท้ายค่ะเพิ่นไป ลงอุโบสถค่ะ เพิ่นก็ได้ไปขอพรนำ
พระประธาน
นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ
แม่น
ค่ะ อยู่โบสถ์ไหมค่ะ เพิ่นว่า โอ้ย ข้างล่างก็บ่ทันได้ได้เนาะ มันเป็นจั่งใด ว่าซั่น ปู่ว่า เพิ่นก็ได้ว่าได้เลขสองชุดค่ะ สองชุด มันมีสี่โตไหมค่ะ ปกติคันเฮาจุดธูปมันสิมีสามโตเนาะ บัดนี้มันมีสี่โต เพิ่นเลยว่า จับเป็นสองชุดเป็น 07 แล้วก็ 73 ค่ะ ฟันไปที่ 73 ค่ะ ถ้าผู้ใดแบบสิจับเป็นสามโต เพิ่นว่า 073 เนี่ยค่ะ กลับไปกลับมาเอาว่าซั่นค่ะ ตัดหน้าตัดหลังเอาว่าซั่นค่ะ ปู่ว่าเนาะ เอา ก็สิรบกวนปู่เท่านี้ตัวเนาะ
ให้โชคให้หมาน
ค่ะ
ให้เอฟซีทุกคนเด้อ ฝากให้โชคให้หมานทุกคน ให้มีโชคมีชัยเบิดทุกคน
ค่ะ
ร่ำรวย
ค่ะ
ผู้ใดชมนี่ล่ะ ผู้ใดรับติดตามโสดไอ้เพจของไอ้รวยไม่เลิกแม่นบ่
รวยไม่เลิก เจ้อุ๊พาเฮง
ติดตามไปเรื่อยๆ
คนเดียวกันค่ะ ค่ะ
ใกล้สิออกพรรษาแล้ว มีแม่นๆ ให้อีกอยู่
ค่ะ
เอา
ค่ะ สาธุ
เจริญพร ค่ะ เจริญพร
ค่ะ